มันพายแม่ทิพย์ ขวดใหญ่ๆนะครับ ขวดเหมือนขวด ขวดกระทิงแดงในสมัยก่อนนะครับ เพื่อนๆของปู่อ้วนหมอเวียงนะครับ เทียนดำนะครับ ฝาขาวเทียนดำนะครับ แม่ทิพย์นะครับ ของเก่านะครับ เพื่อนๆ ห้าสิบหกสิบปีนะครับ เพื่อนๆดูความเก่าของสายสิญจน์นะครับ นะครับ ความเก่าของสายสิญจน์นะครับ นะครับ ผ้าห่อศพนะครับ มาพันนะครับ มาสะกดไว้นะครับ แม่ทิพย์นะครับ ผ้าห่อดวงจิตแม่ทิพย์นะครับ เทียนดำสะกดนะครับ การไหลของเทียนนะครับ แบบเก่าเลยนะ ขวดแบบนี้จะเข้มข้นกว่าขวดแก้วทั่วๆไปนะเพื่อนๆนะ นะครับ สมบัติส่วนตัวนะครับของลูกชายปู่อ้วนนะครับ ผมขอแบ่งมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ โอ้โห ดูความเก่านะครับ ขวดแบบนี้ไม่ไม่มีให้บูชานะครับ ไกลครูบาอาจารย์ที่ทำได้ขวดใหญ่ๆแบบนี้เขาก็จะเก็บ เก็บไว้ที่สำนักนะครับ ไม่ได้ให้คนบูชานะครับ ให้บูชาก็ให้ขวดเล็กๆนะครับ เพื่อนๆ ไม่เจอหรอกครับ ขวดใหญ่ๆแบบนี้ครับ เอามาให้ดูกันนะครับ แม่ทิพย์นะครับ สาวสวยนะครับ ตายท้องกลมนะครับ เพื่อนๆนะครับ สมบัติปู่อ้วนนะครับ ตกทอดมาถึงลูกชายท่านนะครับ ผมก็ไปขอแบ่งมานะครับ ผมเพื่อนๆดูความเก่าของผ้าห่อศพนะครับ ฉีกมาเป็นริ้วๆนะครับ แล้วก็มาผูกนะครับ ดวงจิตแม่ทิพย์นะครับ เพื่อนๆ มาให้ได้ดูกันนะครับ โอ้เพื่อนๆดูความเก่านะครับ ผ้าเป็นตารางตารางนะ มองแล้วจะเป็นตารางตารางนะ เพื่อนๆนะ ขึ้นลงขึ้นลงนะ เอามาให้ได้ดูกันนะครับ เพื่อนๆแม่ทิพย์มีสามขวดนะครับ เพื่อนๆเทียนดำนะครับ ต้องค่อยๆวางเนาะ วางแรงไม่ได้นะแม่ทิพย์นะครับ เพื่อนๆนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ดูผ้านะครับ ความ ความเก่าของผ้าอายุพอๆกันเลยนะครับ เพื่อนๆนะ เขาฉีกผ้ามานะครับ เป็นริ้วๆนะครับ แล้วก็เอามาพันนะครับ อันนี้เป็นผ้า อันนี้เป็นสายสิญจน์เนาะ เพื่อนๆนะ เทียนดำเหมือนกันนะ หยดเทียนสะกดนะ ด้วยเทียนดำนะ เพื่อนๆนะ เอกลักษณ์ดูง่ายนะ การไหลของเทียนนะ เพื่อนๆนะ ไหลมาไหลมาไหลมานะ จะต้องมีเทียนไหลนะ เพราะท่านสะกดแล้วท่านก็ท่องคาถาไปนะ เพื่อนๆนะ เอามาให้ได้ดูกันนะครับ แม่ทิพย์นะครับ นะครับ มีขวดหนึ่งนะครับ แม่ทิพย์นะครับ เพื่อนๆนะ เหมือนกันเลย เทียนดำนะครับ การไหลของเทียนนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับ การไหลของเทียนความเก่าของเชือกนะครับ พิจารณาได้ไม่ยากนะครับโอ้ย นะครับดูการไหลของเทียนนะครับ โอ้ ดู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 ปุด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 แล้วนะครับเพื่อนๆนะ นะครับ โอ้เพื่อนๆเห็นเศษเถ้าไหมขาวๆเนี่ยบดๆเนี่ย เวลาเขย่าเนี่ยเขาจะขึ้นมาแล้วนั้นเนี่ย เถ้ากระดูกบดที่อยู่ข้างใต้เนี่ยเพื่อนๆนะ เอามาให้ได้ดูกันนะครับเพื่อนๆมีดวงจิตมีดวงใจแน่นอนนะครับของปู่อ้วนหมอเวียงนะครับ เท่าที่ประสบพบเจอมานี่ลูกค้าจะมีประสบการณ์หลายๆด้านนะครับ บางคนก็ฝันว่าไปเที่ยวกับแม่พายแม่พายมานอนด้วยก็มีนะครับ บางคนก็ได้โชคได้ลาภทางการพนันนะครับจากแม่พายนะครับ ซื้อทองเก็บนะครับ บางคนก็โชคลาภทางค้าขายนะครับเพื่อนๆ บางคนก็คนติดหนี้หนีหายไปนะครับบูชาแม่พายนะครับก็ยังสามารถได้เงินคืนมานะครับเพื่อนๆของพวกนี้มันเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับเพื่อนๆ มันเป็นค่านิยมของคนตั้งแต่สมัยโบราณนะครับเพื่อนๆเพียงแต่ว่า เราเลือกได้นะครับว่าเราจะเลี้ยงแบบไหนเราจะเลี้ยงแบบเป็นคนที่มีคุณธรรมและแผ่กุศลผลบุญให้พายนะครับเลี้ยงอย่างนี้ไม่มีวันตกต่ำนะครับเพื่อน สร้างแต่กุศลผลบุญให้พายนะครับให้พายทำความดีนะครับการรักใครชอบใครนะครับก็ให้แม่พายช่วยดลจิตดลใจนะครับเพื่อนๆให้ไปดลจิตดลใจให้เขารักนะครับเพราะว่าของผมเป็นพายพีนะครับไม่ทำร้ายคนนะครับไม่สร้างบาปสร้างกรรมนะครับเพราะถ้าแม่พายไปทำร้ายคนมันก็จะผิดสัจจะวาจาต่อครูบาอาจารย์ก็คือปู่อ้วนหมอเวียงนะครับเพื่อน เขาจะไม่ทำแบบนั้นนะครับเพื่อนๆนะแต่เขาจะคุ้มครองป้องกันคนที่เป็นเจ้าของเขานะครับเพื่อน โอเคนะครับห้านาทีกว่านะครับเพื่อนๆมนสมุทรสาครศูนย์ เก้า สอง สอง หก เจ็ด หนึ่ง แปด สาม สามครับเพื่อนครับสวัสดีครับ